สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้ถ่ายชุดบวชพระใหม่ครบชุดเลยนะคะ สีชมพูทั้งหมดเลยค่ะ มีตาลปัตร ย่าม สัปทนก็มีนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ มีครอบไตรเป็นบัวชมพูค่ะ แล้วก็มีกรวยสามชิ้น ต้นเทียนสามชิ้น พร้อมกับพานขมาสวยๆค่ะ พานทั้งหมดเป็นพานสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ เข้าชุดเข้าธีมกันมากเลยค่ะ ซูมให้ดูงานใกล้ๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปักหัวยอดนะคะ จริงๆต้องมีหัวยอดที่กรวยและต้นเทียนพอดีช่างเขาลืมเอามาให้นะคะ แต่ว่าถ่ายคลิปไปก่อนแล้วกันนะคะ งานบวชรุ่นนี้ก็สั่งได้ทุกสีเลยนะคะ สามารถปักชื่อเจ้าภาพได้นะคะ ปักชื่อนาคได้ค่ะ ชื่อคนชื่อวัดจังหวัดวันที่ มาดูงานครอบไตรกันนะคะ งานเขาละเอียดมากเลยนะคะ มีสีทองด้วยนะคะ แล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะ ดูเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วได้นะคะ คลิปที่แล้วจะถ่ายสีทองให้ดู คลิปนี้เดี๋ยวเน้นสีชมพูให้ดูนะคะ เขาจะทำเป็นดอกบัวแล้วก็เป็นใบบัวเหมือนลอยอยู่บนน้ำนะคะ แล้วงานที่ทำตรงโครงของครอบไตรก็ละเอียดสวยงามมากเลยนะคะ ทุกท่านสามารถดูรูปดูราคาเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านตามนี้ได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ พามาดูกรวยอุปัชฌาย์และต้นเทียนใกล้ๆนะคะ ให้ดูว่างานช่างคนนี้เขาละเอียดสวยงามมากเลยนะคะ แล้วพานที่ถือตรงนี้สีขาวเป็นพานไม้นะคะ พานไม้ไผ่ขดค่ะ นอกจากพวกครอบไตรดอกบัวแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ครอบไตรหลายแบบเลยที่สวยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานหัวพุ่ม หัวแหลม พญานาค และก็หัวพุ่มสามยอดก็มีนะคะ ดูเพิ่มเติมได้จากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วจะถ่ายรุ่นนี้ละเอียดให้นะคะ คลิปนี้จะมาเน้นงานสีชมพูให้นะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะมีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อแล้วก็พันบับเบิลไปให้อย่างดีนะคะ มาดูพานขมาลาบวชกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นพานไม้ไผ่ขดค่ะ งานเขาจะไล่เฉดสีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ผ้าที่เขาเอามาทำเก็บภาพรวมกองบวชก็จะได้รูปภาพงดงามประมาณตามนี้เลยนะคะ ครอบไตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งงานบวช งานบุญทั่วไป และก็งานทอดกฐินได้ด้วยนะคะ จะต่างกันตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดบวชนะคะ ก็จะมีกรวยอุปัชฌาย์ ต้นเทียนอุปัชฌาย์ แล้วก็พานขมาลาบวชด้วยค่ะ ส่วนงานกฐินไม่ต้องใช้นะคะ จะใช้แค่ ผ้าไตร พานแว่นฟ้า แล้วก็ครอบไตรค่ะ ส่วนจำนวนครอบไตรแล้วแต่งบประมาณกับ ขนาดของงานนะคะ ถ้างานใหญ่ก็ขึ้นสามพานก็ได้ ถ้างานเล็กๆก็ขึ้นพานเดียวพอค่ะ ชมภาพรวมสินค้ากันนะคะ มีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามานะคะ ว่าเห็นคลิปวิดีโอเก่าๆของที่ร้านนะคะ เป็นพวกงานหัตถกรรมไทยสวยๆ พวกนี้เอามาเป็นบริวารกฐินได้ไหม ตอบว่าได้นะคะ ในงานการจัดงานกฐินก็แล้วแต่ศรัทธาสามารถ แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะว่าเราจะถวายอะไรนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในกองกฐินได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวอย่างตามนี้นะคะ เช่นพวก เทียนสวยๆ อันนี้เป็นเทียนขี้ผึ้งแท้สีชมพูค่ะ สีขาวก็มีนะคะ แล้วก็ แบบเทียนแท่งก็มีหลายรูปทรงให้เลือกนะคะ ส่วนแบบเป็นพุ่มเนี่ยก็จะมีสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีชมพูค่ะ เข้าเรื่องงานบวชกันต่อดีกว่านะคะ ที่มีคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราจัดงานใหญ่เราขึ้นครอบไตรสามพานก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือตรงกลางเด่นนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาให้เด่นน้อยลง หรือว่าเลือกเป็นพวกครอบไตรแบนก็ได้นะคะ คนที่ถือตรงกลางจะได้โดดเด่นค่ะ ครอบไตรสีชมพูมีหลายรุ่นหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ตอนนี้มีทีมช่างที่ดีลกันอยู่ทั้งหมด สิบ กว่าทีมแล้วนะคะ แล้วแต่ละคนเขาก็ออกแบบครอบไตรสไตล์ของเขา ราคาก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากง่าย แล้วก็ระยะเวลาการผลิตด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารุ่นที่ผลิตยากก็จะแพงหน่อยนะคะ พวกงานชาววัง ถ้ารุ่นที่พวกปักปักดอกไม้อย่างเงี้ยก็จะถูกหน่อยนะคะ แต่อันนี้เป็นถ่ายให้ดูพวกงานชาววังงานพวกประเภทนี้นะคะ สั่งล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิวช่างค่อนข้างจะเยอะแล้วงานก็ละเอียดด้วยก็เลยจะล่าช้าหน่อยนะคะ ส่วนการปักชื่อนะคะ สามารถปักชื่อได้ก็มี ตาลปัตร ย่าม สัปทน หมอนอิงนะคะ ปักชื่อคนชื่อวัดจังหวัดวันที่นะคะ แต่ถ้าไม่ปักอะไรเลยก็ ทำได้นะคะ แล้วก็วันหลังเนี่ยพระก็สามารถเอามาใช้หยิบยืมได้บ่อยๆนะคะ คนจะชอบยืมพวกที่ไม่ปักชื่อบางทีถ้ามีชื่อคนอยู่คนเขาก็ไม่ค่อยหยิบยืมมาใช้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่สวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ดูทีละอย่างนะคะ อันนี้คือครอบไตรนะคะ สามอันข้างหน้าที่เป็นหัวพุ่ม อันนี้เรียกกรวยอุปัชฌาย์นะคะ ส่วนอันที่เป็นลำต้นเทียนเรียกว่าต้นเทียนอุปัชฌาย์ค่ะ ส่วนอันที่อยู่ข้างๆครอบไตรเรียกว่า พานธูปเทียนแพหรือว่าแพขมาลาบวชนะคะ อันนี้เป็นตาลปัตรค่ะ ตั้งตาลปัตรพร้อมย่ามนะคะ ลูกค้าสามารถดูรูปเลือกลวดลายของตาลปัตรได้นะคะ ตอนนี้มีประมาณ สี่สิบ กว่าลวดลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ เข้าไปดูที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ ชอบรูปไหนแคปรูปนั้น แล้วก็ทักแอดมินที่แอปสีเขียวนะคะ ที่ LINE ค่ะ LINE แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้านะคะ ข้อดีของครอบไตรรุ่นแบนๆแบบนี้นะคะ ก็คือถือง่ายไม่บังหน้าเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้เห็นหน้าคนถือแบบชัดเจนนะคะ ให้ดูพันเข้ามาใกล้ๆนะคะ งานสวยงามมากเลยนะคะ เอาไว้ลาบวชค่ะ แล้วก็พอเสร็จงานแล้ว พระก็สามารถนำนำไปตั้งไว้ที่ โต๊ะหมู่พระพุทธรูปได้นะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชาค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จากสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูลงสถานีบางชันเดินย้อนกลับมาหน้าร้าน สี่ร้อย เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ